สวัสดีค่ะวันนี้จะมามาเล่า มาสีลุงค่ะเมื่อเมืองมีมีมีพระราชาพระราชินีให้บทมีขอรับไม่คือเรื่องพระองค์ศาสนา คือ ในแต่ฉันก็ชายเป็นรูปผู้คอย ชุดชายต้องมาเห็นดีเลย โดยชายนฝันไปว่า ลาคือมาสีลุงเคยมีชีวิตยิ่งใหญ่เป็นดาวหญิงแต่เตือนกาย ตัวแม่มดที่ใช้และมน สาบลาไม่คามอีกทา พาเราหน้าตาสดใส อาส่งให้เราขึ้นไป โดนสายเรื่องงามตัวชายฉันจริงๆนะจ๊ะ แล้วตัวห้างหนึ่งไงอะ ในทางพี่เหนือห้างห้างห้างป่าพี่มดมดใส่อยู่อากาศที่สามด้วยนะจ๊ะ เจ้าชายดูความคิดให้ขับไปยากให้เวลาหันไปเจ้าชาย พบกันป่าที่แม่มดใส่อยู่ ก๊อกก๊อกก๊อกแกเป็นใครกัน เราคือเจ้าชายตามหาแม่มดต้องชายฉลาดตอนนี้อะคือแม่มดของชายฉลาดถ้าอย่างนั้นเออกับหานอกบ้าจริงหาละคนเนี่ยเราหาบทซี่ถ้าเห็นมาซี่ลุงหรือเปล่า ถ้าเป็นเรื่องเราเลยมีค่าอีกคนว่าเรื่องรวยค่อยค้อมถ้ามันเป็นจริงเมื่อไร นานี่แหละรู้ดีเธอมาที่ลุงมีจริง ถ้าเราเป็นสาบจอหญิง ให้เป็นมาสู้ลุง ให้เป็นมาที่ลุงเอ สาวสิเป็นเอเอ เขาว่ากันให้เราเลิกให้เราฟังนะ มาที่ลุงลงดอยดื่มน้ำข้าวกับไปยา เราวันเกิดพี่บนฟ้า ข้างสภาลงไป รอก่อนนะ ไม่ใช่ ตอนกลางวัน มาสีลุงเองมาสีลุงเจ้าไหน ปวดเต็มก็สาเธอ ขอบคุณมากค่ะเจ้าชายมาสีลุง มาสีลุงได้ถึงน้ำค้าง เวลาหันไป มาสีลุงแล้วก็จะเป็นเจ้าหญิงนานเจ้าหญิงพี่มดงามมาก ขาขากลับไปพี่ภาษาตัวอะไรนี่มีก็สุข ส่วนแม่มดจะใส่ก่อนที่เท่ารักที่เจ้าชายและบวชเจ้าหญิงนั่นเอง ไม่นะ
เก่งมากเลยค่ะ จบหรือยังคะ
ยังค่ะ
ยังไม่จบเหรอคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ตาม